มา เสกสรรครับเอาละครับ แขกซ้ายหน้าหมัดขวาหมัดขวามาใส่ไป ใส่ไปเดินหน้ากันต่อไป
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ คลิปนี้ผมถ่ายไว้นานพอสมควรแล้วนะครับ ใน ศึก Birthday พิทักษ์ธรรมนะครับ ที่จังหวัดสงขลานะครับ มวยคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถือว่าเป็นคู่แปลกนะ ตอนนั้นก็น้ำหนักปล่อยๆของเพชรเมืองศรีปล่อยไปชกกับเสกสรรนะครับ 140 เจอกันที่สนามกีฬาเทศบาลม่วงงามอำเภอสิงห์นครจังหวัดสงขลานะครับ วันที่ 2 สิงหาคมครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวให้ฟังบรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนั้นจะเป็นพี่เป็กกี้นะ มีพี่เป็กกี้แล้วก็พี่นกตานีภาคอยู่นะ เสียงมันดังอะไรอย่างนี้ผมก็เลยเดี๋ยวให้ฟังบรรยากาศสดๆในเวทีเลยนะครับ พอดีมีคนพากย์แล้วเดี๋ยวไปฟังครับ ดูครับเตะขาครับมาครับ ดูครับเสกสรรก็เดินศอกขวาไปครับศอกขวาคืนครับเพชรเมืองศรีนะครับศอกขวาไปอีกครับ ถือว่าแลกเดือดพอสมควรแล้วก็ต่อยได้ใจแฟนมวยทางบ้านมากๆครับสำหรับเสกสรรครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ
เสียบคุณแม็กกี้
เอาละครับวัดกันแล้วครับว่าหัวใจน้องนี่จะทนได้กี่น้ำครับเอ้าตอนนี้ครับเสกสรรคนไม่ยอมคนครับมาลองดูครับว่าทนไม่ยอมใครเตะขวาครับมาโต้ขึ้นมาเสกสรรโอ้ย มาตั้งด้วยศอกเลยครับแทงเขาขวาไปอีกครับกระชากครับมานี่ลูกแบบนี้นะครับเป็นอาวุธที่เสกสรรนะครับทำได้ดีเลยทีเดียว
สุดๆอีกคู่นึงครับ พี่พรโอทีพี่พรโอทีขยายหน่อยคู่ดูเดือดพรโอทีก็ขยายหน่อยแล้วขยายความหน่อยดูเขาต่อยกันครับต่อยให้เด็กมันดูต่อยให้เด็กมันดูต่อยให้เด็กมันดูนี่ครับเสกสรร40ก็ต่อยได้ครับในแบบนี้ครับ
เอาใจท่านผู้ชมไปเลยครับเอาใจแฟนๆไปเลยครับ น้องไม่กลัวพี่แล้วครับเอาละครับเกี่ยวได้เพชรเมืองศรีคืนด้วยเข่าขวามาเอาละครับเสกสรรรายนี้ไม่มีเกียร์ถอยหลังอยู่แล้วนะครับศอกขวาใส่เข้าไป ท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมเบิร์ธเดย์คุณสุพิษถึงมีเสกสรรกับแสงมณีครับศอกขวามา โอ้โหศอกขวาบวกคืน
แหมนี่ครับโอ้โหเสกสรรนะครับเดือดขนาดนี้นะครับต้องบอกว่าถ้วยนี่เต็มตู้แล้วแหมที่บ้านนี่ถ้วยดูเดือดนี่เต็มตู้ไปแล้วหัวจิตหัวใจครับเบนสปอย 100%เดินเข้าไปครับเสกสรรคนไม่ยอมคนมาเอาพันขวาฟันศอกมาแลกกันดูเดือดเลยทีเดียว
สมราคาที่รอคอยครับ สมราคาที่รอคอยครับพี่น้องชาวสิงหนครสงขลา นี่ครับมันต้องอย่างนี้ครับมวยไทย ไม่อายใครครับถ้าต่อยอย่างนี้ อย่าเต้นครับอย่าเต้นนะ
ใส่เข้าไป
ร้อยพี่น้องร้อย
ใส่เข้าไป ใส่กันยับเลยครับเล่นในใส่เต็มแล้วนะครับของจริงมาหมดแล้วครับหมัดขวาเสกสรร เอาละครับคืนด้วยแข้งซ้ายเพชรเมืองศรี เป็นอีกคู่ครับ เชื่อว่าน่าจะอยู่ในความทรงจำแหละครับหมดยกครับหมดยก
โอ้ปรบมือครับพี่น้องครับปรบมือ
ครับ
ยกที่สี่
แล้วเนี่ยครับคุณสมหมายสกุลเมตตาถอดใจครับใครว่าต่อยกันไม่ได้ครับ ใครว่าต่อยกันไม่ได้ครับคุณสมหมายประกบเองเลยครับคู่นี้เสกสรรเดินต่อครับ เนี่ยครับเหมือนมอเตอร์ไซค์ครับไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่มีเกียร์ถอยหลังเสกสรร33ว่าหมัดขวามา
มาเดือดพุดๆไปเลยทีเดียวครับเดือดกว่านี้ต้องเอามือจิ้มในหม้อแล้วเอ้ามานี่ครับเตะขวาครับเพชรเมืองศรีเริ่มที่จะโต้ขึ้นแล้วครับเอ้าเสกสรรบุกเข้าไปครับนี่ครับ ไอ้ที่ว่าพละกำลังอยู่เหนือเหตุผลครับเอาดูหัวใจครับมาวัดกันที่ความเป็น หัวใจของคนไม่ยอมคนครับเสกสรรอ.ขวัญเมืองซัดศอกขวาโต้ไปทีอัดเข้าไปบู๊กันเข้าไปตีกันเข้าไป
เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆถ้าดูมวยคู่นี้ทุกคนอยากกลับเข้ามาสนามมวยแน่นอนครับ มันต้องอย่างนี้ครับมวยไทย ไม่อายใครครับ แนวตั้งที่ร้ายกาจที่สุดในโลกมันต้องอย่างนี้ ใส่ไป ใส่ไป อะไรก็ดีไปหมดใส่ไป
ตั้งกำแพงหน้าไว้ครับเพชรเมืองศรี เอาละครับแข้งขวามา เสกสรรครับเอาละครับ แข้งซ้ายหน้าหมัดขวาหมัดขวามาใส่ไป ใส่ไปเดินหน้ากันต่อไปลุยไป เอาละครับเข่าซ้ายยัดเข้าไป โอ้โหทีต่อทีครับดอกต่อดอกนะครับ
เอาละครับ
ช็อตต่อช็อตในคุณชัย
แพทย์สนามคณิตวงศ์สุรีดูสมหมายสกุลเมตตาด้วยดมยาดมไปแล้วไอ้แม็กดูพ่อตามด้วยไอ้แม็กพ่อตามมึงจะเป็นลมแล้ว
มาไม่ต้องบรรยายนะครับเกมคู่นี้นะครับเอาให้แฟนๆได้เชียร์กันสนุกนะครับนาทีสุดท้ายครับยกที่4เอ้าแข้งขวาครับเตะขวานี่ครับเสกสรรมาตอนนี้เสกสรรกระโดดจู่โจมเลยทีเดียวครับ เอาเดินเข้าไปตามเอาขวาพี่ครับจับได้แล้วรับตี
เอาตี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 เอา
แม่เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าครับ
ร้อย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 อยากแรงร้อย
เอาละครับเข้าเอวได้แล้วครับเสกสรรครับเดินต่อครับแข้งขวา คืนด้วยขวาคืนด้วยขวาครับ มาหนึ่งคืนสองแล้วครับเพชรเมืองศรีเสกสรร ได้ นี่คือเครื่องหมายการค้านะครับ นี่คือเครื่องหมายการค้าของเสกสรรครับ ช่วงท้ายๆปลายยกสี่ครับดูครับ บนเวทีครับไม่เคยยอมใครครับรายนี้ครับ ตีกันเข้าไป
เอาหัวใจผู้บรรยายไปเลยครับเอาหัวใจแฟนๆไปทั้งประเทศครับ นี่ครับแซนด์วิชเสกสรรอย่าลืมด้วยครับ ธนุศักดิ์เสกสรรอย่าลืมด้วยเพชรเมืองศรีก็ดีครับแต่ว่าแม่ เจอลูกพี่ เอาเกียร์บี้เข้าไปแบบนี้นะครับโอ้
โอ้สุดๆจริงๆครับแม่เสียงปรบมือนี้ต้อง
ตามต่อครับเยี่ยมรามอินทรานี่หมดค่าฉีดไปประมาณ15
ยกที่ห้า
ล้านแล้วครับ เอาละครับ แล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมติดตามนะครับมวยไทยพลังใหม่ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับ JKN 18ถ่ายทอดสดเวลา 18:15
ก็นั่นแหละครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่นำมาให้รับชมครับก็ดูตรงนี้แล้วเหมือนเสกสรรก็จะไม่เข้าแล้วนะครับนี่ครับแกไม่เข้าแล้วครับก็เดินบนครับ วนมาวนไปวนไปวนมานะครับก็อาจจะมองว่าตัวเองนั้นเดินไปแล้วยก3ยก4นะครับแฟนมวยนะครับที่รับชมมาถึงตรงนี้มองใครชนะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ครับพยายามกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube Sor phattanachai คอมเมนต์ด้วยนะครับรักมวยชอบมวยคือคอมเมนต์ก็ไม่ต้องอะไรมากครับก็เชียร์นักมวยก็ได้นะครับบอกว่าชอบเสกสรรก็พิมพ์บอกมาเลยชอบเสกสรรจะได้รู้นะครับก็ชอบใครหรือว่าดูมากันถึงตรงนี้นะครับมองเพชรเมืองศรีชนะนะครับก็คอมเมนต์นะครับอธิบายกันมาได้เลยนะครับหรือว่าใครมองเสกสรรชนะเพราะอะไรเพชรเมืองศรีชนะเพราะอะไรเพราะดูแล้วเนี่ยนักมวยพอใจทั้งสองคนนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศผลการตัดสินแล้วก็ทิ้งท้ายกับคลิปนี้ในเรื่องของบรรยากาศการตัดสินของมวยคู่นี้กันเลยครับเอาไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำบายดีสุขทุกคนเจอกันคลิปต่อไปครับ
วอลเลย์บอลสู้กับสหรัฐได้เราก็ดีใจแล้วได้มา1 เซต เราก็มีความสุขแล้วพี่สมพรครับผมดูวอลเลย์บอลได้1 เซตผมโคตรดีใจเลยพี่
โอ้วันนี้อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อเลยลงมาทางใต้ลูกหลานที่อยู่บ้านพลูมีความสุขมากเพราะว่ามีนักมวยเยาวชนไปต่อยที่พัทลุงอยู่ด้วยไง วันนี้มวยพัทลุงจ่ายุทธเราไม่ได้มานะหมวดยุทธเรามวยเอามวยของสงขลาไปแข่ง
ดูแลทีมงานสงขลาอยู่ครับที่พัทลุงจ่ายุทธกองสืบ
ก็รอเวลาให้จบอ่ะ มีความสุขกับการจัดมวยการชกมวยโอ้กองเชียร์จาก ต่างประเทศ
โอ้มั่นใจด้วยกันทั้งคู่ครับ แต่พูดถึงอาจารย์สุรัตน์นี่หลายคนยังไม่ค่อยทราบนะว่าอาจารย์สุรัตน์นี่เป็นคนสงขลา
อดีตชอดีต
คนสงขลานะอาจารย์
คนสงขลาอดีตนักชกทีมชาติ
ครับ
แล้วก็สร้างลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะ เป็นเทรนเนอร์ในยุคที่พะเยาภูมิรักษ์ ชกอยู่ในโอลิมปิกใช่ไหม ถือว่าเป็นสุดยอดของ บุคลากรมวย นี่คือมิตรภาพที่มีความสุขครับของมวยเบียดกันมาอย่างดุเดือด
เอาละครับ
แล้วก็ มาดูผลการรวมคะแนน
ที่เหลือก็เป็นหน้าที่กรรมการนะครับให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนะครับทนายชัยจันทร์ประธานและก็สมรักสมมาตรครับ
โอ้
ทางด้านของเสกสรรครับ
สุดยอด
เสกสรรอ.ขวัญเมืองครับ
โอ้พี่นพเรามีรางวัล